พี่ชอตครับวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงซีรีส์ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ได้บวงสรวงซีรีส์ Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่ห์ค่ะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะคะ ก็ ตอบโจทย์ตามใจแฟนคลับก็แล้วกันที่แบบอยากเห็น
อืม
เอ่องานของหมีซอนญ่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เราก็เลยเสิร์ฟ
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงครับ
เรื่องราวเป็นยังไง เรื่องราวของผู้หญิงสองคนค่ะที่ เกิดมาในตระกูลร่ำรวย แล้วก็มีภารกิจบางอย่างที่ต้องมาเป็นคู่แข่งกันต้องมาเอาชนะกัน แต่ว่าลึกๆลับๆข้างหลังนั้นเขาแอบรักกัน
อืม
ก็เลยต้องดูว่าจะมีดีลลับอะไรกัน แล้วก็ จะตกลงกันยังไง จะสรุปกันได้ยังไงค่ะ
ครับก่อนหน้านี้เห็นแบบปล่อย pilot ออกไปแบบโอ้โหกระแสตอบรับแบบเกินคาดมาก
ใช่ค่ะ ไพลอตตอนนี้น่าจะเท่าไหร่นะ
เจ็ดจุดห้า
มัน หกล้านหกได้
หกล้านหก
ใกล้ๆจะเจ็ดล้าน
โอ้
ภายในเวลาอันรวดเร็วต้องขอบคุณบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย ที่แบบช่วยกันปั่นเต็มที่เลย
ค่ะ
คนนี้คงดูกันหลายรอบ
แล้วตัวละครใครเล่นเป็นรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
เอาเราเริ่มจากแบบคุณพ่อก่อนไหม
อ่าคุณพ่อเป็นคุณ
อ่ะคุณพ่อ
คุณพ่อเลยค่ะ
พ่อก่อน
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อสองพ่อ
คุณพ่อเชิญเลยค่ะ
เอาคุณพ่อสองพ่อ
อ่าพ่อมาพ่อมาเลย
อ่ะคุณสองพ่อเลยค่ะ
พ่อสองพ่อก่อน
พ่อเชิญเลยค่ะ
ใครเป็นพ่อใครยังไงบ้างคะ
มาเลยครับพี่
มาคุณลูก
พี่เอิร์ธเชิญเลย
นี่คุณลูกครับ
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธเชิญ
เชิญเลยครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับพี่
ครับก็เป็น
สองสองคุณพ่อ
สองคุณพ่อครับ
คือสองครอบครัวนี้ค่ะเขาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวกันทั้งคู่ไม่มีแม่
อืม
ทั้งคู่เลยฉะนั้นก็จะมีพ่อ ที่รักและดูแลและ กดดันคนละแบบ เชิญค่ะ
ก็เป็นคุณพ่อที่ออกแนว ไร้หัวใจนิดนึงครับก็จะกดดันลูก
อืม ใช่ค่ะ
มากๆแล้วก็จะดูดุในสายตาลูกแล้วก็สายตาคนรอบๆครับ
ใช่ค่ะ
อยาก ต้องให้ลูกมองพ่อดีกว่าให้ลูกมองพ่อ
อ่าอ่าต้องเออต้องให้ต้องให้เออใช่ของหมี
ลูกมองพ่อดีกว่าลูกมองพ่อ
ของหมีนี่จริงเลยก็คือคุณพ่อนี่ในเรื่องก็คือดุแล้วก็มีความแบบกดดันเราก็คือมีมีน้ำตาและเลือดทุกซีนเวลาพ่อด่า
อืม
ส่วนของหมีอ่ะในของลูก
คุณลูกครับคุณลูกครับ
ของหนูจะเป็นเอ่อน่ารักออกแนวน่ารักค่ะพ่อลูกน่ารักผูกจิตกันค่ะแต่ว่า
เออ
อืม
ก็กดดันเหมือนกัน
ลูกกิ๊ก
<laughs> กดดันเล็กๆกดดันทางอ้อมค่ะ
ค่ะอืม
คุณพ่อเป็นไงคะ
ครับก็ได้คงต้องเป็นแบบ ครอบครัวที่ดูเหมือนเหมือนจะอบอุ่นครับเหมือนจะอยู่ใกล้ชิดกันแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวของความกดดันอะไรบางอย่างที่จะเข้าไปต้องรอดูครับ
อ่า อ่า อ่าใช่ อืม
รู้สึกไงบ้างคะได้มาเล่นกับนักแสดงรุ่น
เจอน้อง
โอ้โห
รุ่นเด็ก
รุ่นรุ่น สำหรับเรื่องครั้งแรกเลยเนาะครั้งแรกเลยได้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันกับน้องๆก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
เชิญต่อไปค่ะอ่ะ
อ่ะลูกมีสัญญาเหรอครับ
ผู้ชายผู้ชายคนเดียว
เอาผู้ชายคนเดียวก่อนดี
ปอนปอน
อ๋อผู้ชายคนเดียว
กว่า
ผมก็เลย
พี่ปอนพี่ปอนขอฝากพี่ชายด้วยนะ
ครับ สวัสดีครับ ก็รับบทเป็นราเชนครับผม ก็ character ของราเชนก็จะเป็นหนึ่งนักธุรกิจครับที่เข้ามาพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจของทุกคนครับ แต่ว่าจะเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ แล้วก็
เป็นเป็นคนดี
ไม่ดีแล้วก็ไม่เลวครับผม พูดอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้กลับมาร่วมงานกับพี่ชอตนะครับเป็นยังไงบ้างพี่พี่ชอต
ก็ดีใจครับ แล้วก็คงตั้งใจเหมือนเดิมครับผมก็ยินดี
อืม
กลับมาเหรอไม่ได้ไปไหน
มากๆสำหรับการ
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
นะ
ครับ
ไม่เคยไป
ไม่อืม ใช่ครับ
แล้วแล้วตัวละครเราจะสร้างสีสันอะไรบ้างในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับ เอ่อ มีอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยจะต้องเข้าหาทั้งลูกหมีแล้วก็ซอนย่าเลย
อืม
แต่ว่าจะเข้าหาด้วยจุดประสงค์อะไรเข้าหาแบบไหนด้วยวิธีใดก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
อืม
ลงเตรียมรับ feedback ไหมหรือยังคะ
ประมาณนึงครับผมแต่เบาๆนะฮะเดี๋ยวรับไม่ทัน
หรือเราอาจจะเป็นดิวลับอีกดิวหนึ่งหรือเปล่า
บอกไม่ได้ครับผมมองหน้าอยู่นี่ฮะพูดไม่ได้ฮะ
นายยืนคุมนายยืนคุม
ใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะคุณเลขาค่ะ
อะไรค่ะก่อน
ค่ะ
นี่ก่อนเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ใครเป็นเลขาใครคะ
โอเค
ค่ะแยมค่ะรับบทเป็นเลขาคุณไอค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อจีค่ะรับบทเป็นเลขาของคุณเมย์ค่ะ
โอเค
ตัวตัวละครของเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะตัวละครแยมก็จะเป็นเลขาที่ทุ่มเทกับการทำงานให้กับคุณไอมากไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการทำภารกิจอะไรที่คุณไอมอบหมายให้ค่ะใช่
อืม
ของหนูก็ตั้งใจทำงานเหมือนกันค่ะแล้วก็นิ่งสุขุม แล้วก็แอบชอบเจ้านายตัวเอง
เอ้า โอเค
แต่ว่าแต่แต่ไม่เผยค่ะ
แอบชอบได้
ค่ะ
แล้วคู่คู่ของเราล่ะครับ
เอ่อ อ่ะ
อาจจะมีกัดกันบ้าง
อ่า
ค่ะอาจจะหยุ่มกันเยอะอยู่
อาจจะ
ยุ่มยุ่มใช่ไหม
อยู่กันเยอะเลย
เยอะเลยค่ะ
ใช่ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคก็ถึงตาของหนูนะคะก็ลูกหมีนะคะรับบทเป็นไอค่ะไอวารินค่ะ
ค่ะสัญญานะคะรับบทเป็นเมวิกาค่ะ
เพิ่งเปิดกล้องถ่ายทำกันไปเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เราถ่ายทำมา
ก็
สนุกไหม
ประมาณจริงๆเราถ่ายไปประมาณสองคิวนะคะแล้วก็อย่างที่แม่บอกเลยว่าแม่บอกว่าเรื่องนี้เราเสิร์ฟคือตอนที่หนูอ่านหนูก็คิดว่ามันเสิร์ฟแล้วแต่พอตอนที่หนูเล่นจริงๆอ่ะคือมันเสิร์ฟไปยิ่งกว่านั้นอีกเพราะว่า
อ่า
ใช่แต่ว่ามันเป็นความเสิร์ฟที่ที่ที่ใหม่ใหม่ขึ้นค่ะหมายถึงว่าอย่างอย่างเอ่อผลงานที่ผ่านมาของเรามันก็จะมีเอ่อความร้อนแรงในแต่ละเรื่องที่ที่ต่างกันค่ะอย่างเรื่องที่เราก็จะมีความร้อนแรงเรื่องเรื่องดราม่าด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็จะร้อนแรงเรื่องธุรกิจค่ะแล้วก็ความรักก็ประมาณหนึ่งค่ะค่อยๆพัฒนาไป
แล้วที่ว่าเสิร์ฟนี่จะเสิร์ฟมากกว่าใน pilot ไหม จะเสิร์ฟมากกว่าใน pilot ไหมแฟนๆถามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ
มันมัน
มันเสิร์ฟคนละแบบมากกว่าด้วยความที่แบบเหมือนเป้าพุ่มกับอ่ะเขา เหมือนพูดว่าการที่เลเวลของการเสิร์ฟอ่ะป้าโออยากให้ไล่ไปเรื่อยๆมันมีเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยรู้สึกว่า อี พี ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดอ่ะมันมีความเสิร์ฟหรือว่าความโรแมนติกอ่ะต่างแตกต่างกันรู้สึกว่ามันมีแบบ dynamic ในเรื่องมากๆก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกันค่ะเรื่องนี้รู้สึกว่าเล่นเองก็ยังรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ด้วยความที่พอมีน้องๆเลขาเข้ามามันเป็นสีสันของเรื่องอ่ะเหมือนดูละครซิทคอมนิดนึงด้วยเวลามีตัวของเลขาสองคนนี้มันมีความหยุ่มกันน่ารักอ่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
อย่างเราถ่ายไปสองคิวแล้วอยากจะให้เมาเมาส์กองละครหน่อยเป็นยังไงบ้างสนุกสนานกันมา
โห
ทีมงานเอยพี่ชอตเอยอะไร
อ่ะ
สนุกค่ะใช่วันวันแรกก็คือถ่ายกันไปค่อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะก็มีหลากหลายอารมณ์ในวันนั้น
ใช่ค่ะ อ๋อก็บรรยากาศกองก็จริงๆการทำงานกองเนี่ย ค่อนข้างจะเป๊ะด้วยความที่ป้าโอ๋ก็เป๊ะด้วยแล้วพวกเราก็ต้องมีเวลา on แล้วที่ค่อนข้างกระชั้นชิดทุกอย่างมันเลยต้องค่อนข้างเป๊ะในการทำการบ้านการเตรียมตัวแต่ว่าความสนุกมันก็คือความที่เราอะตั้งใจมาเนี่ยแหละรู้สึกว่าเวลาที่ถึงเวลาเราเล่นปุ๊บเราเล่นได้หลายแบบมากขึ้นเวลาทำการบ้านมาดีๆรู้สึกว่าหรือว่าสนุกเนาะแล้วก็คนในละครในตัวละครมันเยอะขึ้น
ใช่ ใช่
การที่พวกหนูกับแอปแฟร์เล่นกันแบบสองคนหลักๆเรื่องนี้มีความแบบหลากหลายมีคุณพ่อด้วยมีเลขาด้วยมีคนอื่นด้วย
สนุก ใช่
เดี๋ยวพูดถึงพี่ปอนเราหน่อยที่แบบจะมาเป็นอีกดีลลับหนึ่งของเรา
โอ้โห อยากมากเลยอะอยากเล่นกับพี่ปอนมาก
ยังไงนะ
รู้สึกว่าอยากอยากเล่นกับพี่ปอนมากสีสันของเรื่องเลย
ดูดูตานายด้วยนะมองนะพูดอะไรพูดดีๆนะ
ค่ะเพราะว่าพี่ปอนคือพี่ปอนคือตัวที่ทำให้เรื่องมีความแบบเข้มข้นดราม่าเนาะ
ใช่ใช่จริงๆทุกตัวละครมันเติมเต็มทางทางเรื่องให้ให้
อืม
complete มากๆค่ะแต่พี่ปอน่าจะแบบตัวเต็งอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าเรื่องนี้พี่หล่อที่สุดว่างั้นเถอะ
เรื่องนี้
ไม่คือเรื่องเนี้ยรอติดแฮชแท็กเลยค่ะปังปอนแล้วแบบมาทำไมหรือว่าอะไรอย่าง
แฮชแท็กปังปอน
อ่า
เงี้ย
save ปังปอนแล้วค่ะเดี๋ยวช่วย save
เออเซฟปังปอนเลย
แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ
ใช่
ม
เลยใช่ไหมี
มี
ค่ะมาโหตั้งแต่ อี พี แรกก็เริ่มเริ่มแท็กติดละพี่ปังปอน
เมื่อกี้เราพูดถึงคุณพ่อแล้วอยากจะให้ขยายความกับคุณพ่อของเราแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ
ค่ะของของตัวเมวิกาคือเขาเติบโตมามาด้วยความรักค่ะครอบครัวค่อนข้างจะสมสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็เรื่องเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะจะแบบไม่ได้เหมือนครอบครัวของไอวารินคือเขาจะค่อยๆพัฒนาในเรื่องของธุรกิจจนแบบเป็นเป็นบริษัทของซูพีเรียในวันนี้ค่ะซึ่งเขาก็จะมีวิธีการสอนลูกของเขาที่ที่แตกต่างกันอันนั้นก็กดดันเหมือนกันนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่กดดันแต่ว่าเป็นความกดดันที่แบบ
กดดันด้วยความรัก
ใช่กดดันด้วยความรักและความหวังดีซึ่งเราก็เป็นคนที่เชื่อพ่อเราด้วยไงพ่อพ่อพูดอะไรก็โอเคทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ้าว ส่วนของหมีก็คือโอ้โห แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยค่ะคุณพ่อหนูก็จะเป็น feel แบบดูกดดันโหดโหดเลยเห็นหน้าแบบนี้โหดเลยยิ้มยิ้มแบบนี้ในเรื่องคือแบบตั้งแต่เด็กจนโตคือเข้มงวดกับเราแล้วมันก็จะมีแบบคลายปมนู่นนี่นั่นตอนตอนแบบท้ายๆก็เลยต้องไปดูกันว่าจริงๆแล้วตัวละครของหมีกับพ่อเนี่ยมันมีเรื่องราวแล้วก็มีแบบความลับเหมือนกันนะเป็นอีกดีลลับของหมีกับพ่อเหมือนกันก็อยากให้ติดตาม
คุณพ่อโหด
เอ้ยพูดถึงพุ่มพี่พี่โอ๋พุ่มกับอะไรกัน เป็นยังไงเป็นการทำงานกับพี่โอ๋เป็นยังไงบ้าง
เป็นการทำงานครั้งแรกเลยค่ะกับพี่โอแล้วก็สนุกมากเลยนะคะเพราะพี่โอเป็นคนที่เป๊ะมากๆเลยก็คือทำการบ้านทั้งอ่านนิยายแล้วก็อ่านบทมาแบบแน่นมากๆก็คือจะพูดถึงความต้องการว่าแบบโอเคซีนนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ชัดเจนมากๆทำให้ลูกหมีว่าแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ก็ไม่ค่อยเขวเลย
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าถึงเวลาเอ้ยแกอยู่ไหนเนี่ยยังนะถึงเวลา
กลับไปแล้วกลับไปแล้วจะรีบ
อะไร
กลับบ้านเนาะ
ไปธุระ
ถึงถึงเวลาแกเครียดเนี่ยแกแกจริงจังนะแต่ว่า
ไปละเมาได้
ใช
แกเป็นคนแบ่บเครียดเรื่องงานก็ส่วนงานแต่พอเลิกเลิกแบบเรื่องเรื่องงานปุ๊บแกก็จะแบบดูแลเราเหมือนแบบเหมือนลูกสาวเลยอ่ะคือแกน่ารักมากๆค่ะแต่ว่าเรื่องงานก็คือต้องเป๊ะเหมือนกันค่ะ
ใช่รีแลกซ์มากๆเลยค่ะ
ครับ
ใช่
ทีนี้อยากถามพี่เอกสักนิดนึงนะครับด้าน production
ครับ
ของซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เชนเราแบบจัดเต็มมาโดยตลอดเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
เราก็มี standard ของเรา <laughs> ในในการทำงานนะครับก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะอยากให้ออกมาดี พอความเป็นแบบนิยาย sapphic เนาะแล้วก็เป็นเรื่องแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงกันอะไรเงี้ยพี่ก็อยากให้ทุกอย่างมันดูสวยงาม นะครับทั้งเรื่องของ production การเล่าเรื่องอ่ะแน่นอนก็มีเส้นเรื่องที่สนุกอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยเขามีทั้งฉากหน้าแล้วก็ฉากหลังที่มันแตกต่างกันตามชื่อเรื่องเลยครับมันคือดีลลับเพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าดีลลับเราก็คงต้องค่อยๆแกะดูว่าความลับมันจะถูกเปิดเผยหรือเปล่าหรือดีลที่ที่ว่านี้มันจะมีดีลอะไรกันบ้าง ดีลกัน ลับขนาดไหน อะไรอย่าง
ในแง่ production <coughs> โทษค่ะในแง่ production คงเป็นแบบ production สวยๆอะค่ะ
ใช่
เพราะเรื่องนี้มันจะไม่ใช่สไตล์แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบ ท่านขุนหรืออะไรกันเนอะแต่ว่าแต่ว่าสวยงาม
<laughs> ใช่ครับ
อยากให้อยากให้แฟนคลับได้เห็นอะไรที่สวยงาม
ทุกซีนที่ออกมา ครับ
พี่โอก็จะประดิษฐ์ประดอยแบบมากมากมาก
เป็นอีก
สองวันที่ผ่านมานั้นแบบประดิษฐ์มากพี่โอแบบตั้งใจมากสวยงามมาก
ก็สวยจริงครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าบนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะความรัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่นำเสนอก็คงเป็นเรื่องของความรักนะครับของคนสองคนแต่ก็ มันก็ไม่ใช่แค่สองคนอ่ะเนาะ มันก็อาจจะมีอีกหลายคน
อีกหลายๆคน
<laughs> แถวๆนั้นอะไร
เรื่องของความรักที่เป็นความลับ
แถวๆนั้น
อ่า
ใช
ผมล่ะ
่ โดยมีตัวเสียมด้วยตัวเสียมมีตัวเสียมด้วย
มีทั้งมีหมดค่ะมีทั้งตัวเสี้ยมมีทั้งตัว conflict มีทั้ง
อืม
ตัวส่งเสริมมีมีทุกอย่างเลย
พี่ชอตแล้วอย่างใน part ของตัวบทเราเราดีไซน์หรือว่าเขียนมันยากไหมพี่ก่อนจะมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้
ก็ถามว่ายากไหมก็ยากนะคะ เพราะว่าพอ based on novel มัน base จากนิยายด้วย ซึ่งบางครั้งต้องบอกว่าการการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดัดแปลงแล้วกันเนาะมาจากนิยายเราค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างเครียดทุกทีเพราะว่าก็จะมีแฟนคลับที่เป็นคนอ่านที่เขาได้อ่านแล้วเป็นแฟนคลับของหนังสือด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า การอ่านเป็นหนังสือกับการดูเป็นซีรีส์มันเป็นมันเป็นคนละเรื่องกันเลยมันมันก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับปรับคือคือเอาง่ายๆค่ะหนังสืออะจะบรรยายว่านางเอกนั่งเศร้าร้องไห้ไปสิบแปดหน้าก็ได้
ครับ
แต่ในซีรีส์มันมานั่งร้องไห้อยู่สิบแปดหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นโดยโดยความยาวของซีรีส์อะไรมันก็อาจจะมีการแบบ add เพิ่มเติมเรื่องเลยโดย based on พื้นฐานเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างตอบโจทย์ คนแฟนคลับที่อยากดูว่าเขาอยากดูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก็พยายามเดาใจแล้วก็ทำให้ให้ดีที่สุดละกัน
ก็คือแน่นอนว่าทั้งแฟนนิยายแล้วก็แฟนซีรีส์ได้อรรถรสแน่นอน
ใช่ค่ะใช่คุยกับคุณนักเขียนด้วยค่ะว่าเราจะมีการปรับขยับนะอะไรอย่างเงี้ยกับคนเขียนบทเมื่อกี้อยู่แถวๆเนี้ยก็ก็ ก็ใช้เวลากับเรื่องบทกันค่อนข้างค่อนข้างนานนั่นก็จริงแค่ซีรีส์แปดตอนเองแต่ทำบทนานมาก
แสดงว่าเราปรับเยอะไหมตัว
เออ
จากนิยาย
ปรับแต่อยู่บนพื้นฐานเดิม ค่ะไม่ไม่ได้แบบเปลี่ยนเรื่องไปเลยหรือเปลี่ยนอะไรเลยไม่ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานเดิม
สุดท้ายเนี่ยจะได้ดูกันตอนไหนครับเราจะได้ดูตอนไหน
ทันใดนั้น
ทันใดนั้นก็ เรียกว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวมีเวลาให้พี่ทำงานไม่นานมาก แต่ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ดูแล้วครับนะครับเริ่มตอนแรกนะครับ ยี่สิบหกกรกฎาคมครับทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดูเวอร์ชั่นนะครับ uncut
เนี่ยค่ะขอเชิญทางไอซีอีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
part นี้เลยครับดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไหนครับ
ดูเวอร์ชัน uncut ได้บนแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะคะฝากด้วยค่ะ
ฝากอะไรหน่อยสิคะ
เอ่อฝากซีรีส์ Harmony Secret นะคะบนแอป iQIYI นะคะ
เป็นทางไอซีอีค่ะก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของ Change Original เนาะก็จะดูกันที่ ไอซี อี กันอยู่เป็นประจำ
พูดถึงพี่ชอตการร่วมงานกับไอซีอีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนิดนึง
ก็เป็นเป็น partner
ที่น่ารักมากเพราะว่า support
เป็น partner ที่ทำให้มีโอกาสได้เผยแพร่งานของเราออกไปในอีกหลายๆประเทศนะคะก็ก็เลยต้องบอกขอบคุณไอซีอีด้วยที่แบบ และไอซีอีล่ะคะเริ่มงานกับเชนเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะเป็นโอกาสอีกครั้งที่ได้ร่วมมือกับทางบ้านเชนนะคะในซีรีส์ Harmony Secret นะคะแล้วก็ได้นักแสดงทั้งเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอย้ำวันอีกทีครับวัน
เอาพี่ไอขาวันอีกทีค่ะ
ครับผม นะครับเริ่ม ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI และ ไอ คิว ดอท คอม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ถ่ายรูปอีกหนึ่งถ่ายรูปอีกหนึ่งทีค่ะ อันนี้แหละ
ครับ นะครับมา
ชิคกี้พาย ยังไม่ได้ ทำอะไรดี
ครับหนึ่งสองสาม กล้องมือถือเลยครับ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ ภาพนิ่ง ภาพนิ่งจะ bye bye
นะคะ อีกรูปนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ